พันตำรวจเอกทวี สอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมองไกลแนะควรสร้างผู้ก้าวพลาดให้เป็นนักบริหารเพื่อยกระดับคุณภาพสังคมพันตำรวจเอกทวี สอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาตินำคณะเจ้าหน้าที่ข้าราชการคณะพรรคประชาชาติและผู้นำท้องถิ่นผู้นำในพื้นที่ลงไปเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมระวมหารือแนวทางการพัฒนาสถานสงเคราะห์บ้านปูลารายกาแลตาแปอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อยกระดับบ้านกึ่งวิถีให้สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้ผู้ก้าวพลาดได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนอกจากนี้พันตำรวจเอกทวี สอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังได้ยกตัวอย่างศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกาญจนาภิเษกเพื่อเป็นตัวอย่างอีกด้วยปทิตา หนดกระโทกผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงานติดตามรายละเอียดข่าวเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
นายกกุเซงท่านสสกมลศักดิ์ ท่านนายกสุชาดานายกกุ้งก็ติดงานนะ แล้วก็ ท่าน กำนันเพื่อน ทางสจ.โป่ง แล้วก็ นายกโป่งเหมือนกันและอดีตนายกโป่ง ก็ตลอดจน หัวหน้าหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม ครับ ต้อง อยากให้เรา สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มีเกียรติ โดยเฉพาะ พระอุภา ท่าน องค์ท่านได้ วางวิสัยทัศน์ไว้ ซึ่งบ้าน บูราลายอกาแลตาแป ถ้า แค่ต้นทุน ของพระองค์ท่านที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นที่ ทุกคน จะไม่มีใครปฏิเสธ นะดังนั้น สถานที่แห่งนี้ที่สำคัญก็คือ เป็นสถานที่ สำหรับ บุคคลที่ก้าวพลาด บุคคลที่ อาจจะเคยไปใช้ยาเสพติด นะ บางส่วนก็ต้องไปอยู่หลังกำแพงบางส่วนก็ไปอยู่คุมประพฤติ แต่เขาต้องกลับไปสู่สังคม เรา อยากจะให้ คนกลุ่มนี้ เขาต้องการจะกลับไป มีคุณภาพชีวิตที่ดีสังคมเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอด ดังนั้นสถานที่แห่งนี้ จึงมีความสำคัญ โดยเฉพาะในขณะที่ สังคมเรามีความเหลื่อมล้ำ มี ผู้มีรายได้น้อยมีความแตกต่าง กัน ผมอยากจะให้ ไม่ ลองคิด ขยายไปนิดหนึ่งว่า สมมติว่า สถานที่แห่งนี้ จะเป็นที่ฟื้นฟูสภาพทางสังคมให้กับ คน ที่ก้าวพลาดไปแล้วกันนะฮะ เช่น ทำยังไงพอเข้ามาอยู่ในที่นี้ คนไม่มี การศึกษาได้รับการศึกษา ให้คนที่เข้ามาที่นี้ ไม่หวนกลับมากระทำผิดอีก ให้คนที่เข้ามาที่นี้ กลับเป็นคนที่มีคุณภาพมีความ เป็นผู้นำในชุมชนหมู่บ้านต่อไปนะ อาจจะต้องที่นี่ก็อาจจะต้องคิดแบบก้าวกระโดดเป็นสถานที่ ศึกษาเรื่องเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในที่นี้ก็ได้อย่าคิดแค่เอาเขาเป็นยักษ์ช่างเชื่อมนะต้องคิดให้เขาเป็นนักธุรกิจใหญ่คิดให้เขาเป็นผู้บริหารในอนาคตด้วยนะแล้วโดยเฉพาะ ดูแล้วก็ หนีไม่พ้นต้องเอา เรือนจำทั้ง ตอนนี้มีชั้นม.6 เอาตรงนี้ก่อนนะ แล้วถ้าเข้ามา ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุก็ควรจะมีอาชีพ นะ แล้วที่สำคัญก็คือ ออกไปแล้วเนี่ยควรจะมีเงินติดตัวไปสัก หลายๆหมื่นหน่อยเพื่อให้เขาไปอยู่ในสังคมได้ยกตัวอย่างวิธีคิดนะ สิ่งที่เราจะทำได้ ก็คือ ที่แห่งนี้มูลค่าเยอะนะ กี่ไร่นะ13ไร่ เราใช้5ไร่นะ ถ้าเราใช้ทั้ง13ไร่ได้ไหม คืออาจจะเป็นลักษณะที่ ไม่ควรจะพึ่ง เงินของรัฐบาลทั้งหมดนะเช่นทำแบบบ้านเมตตาคือรัฐหนุนเงินให้แต่ต้องหา คนที่เก่งๆนะ